ครับสวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมือนี้ เก็บขี้ยางคือเก่าพี่น้อง รถมาแล้วขนขึ้นนำพี่น้องเอ้ย ใครเก็บกันยังบ่แล้วดอก แต่มารวมก็ได้ ยังอยู่ยังบ่แล้วอยู่ ขนขึ้นไปนำมันจังไว เมื่อนี้บ่มีแดด ลมหนาวพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ สิเต็มรถเลย ประมาณจักสองเที่ยวกาเบิ่งรอบนี้บ่หลายดอกเพราะว่ามันเร็ว เอาไว้โพดรอบนี้ เอาพี่น้อง มาเบิ่ง <laughs> มันกระเทินสุกเอา มาดิ มันบกไก่เนาะ
ยังไงก็บ่น่าเกลียดดอกเพราะว่าได้ง้อเขาอยู่แล้ว
<laughs> เขาบ่มีรถเกตดิ เออแม่นนั่นแหละ
ถึงเสียเงินพร้อมถึง ง้อพร้อม
เอ้ย เอา มันมันมันเอามาแล้วบ่เดี๋ยวนี้มันบ่เห็นหน้า บ่
มาเที่ยวเดียว
อ๋อ
เก็บส่วนนอกอยู่
อ๋อ เอา คุณเหลือรอรอบที่สองพอดีบ่ น่าจะพอดี
บ่พอดีก็ยัดให้เบิดเลย
เนาะ
เขาจะก็ให้มันเขาบ่ยัดมันบ่กล้ายัดก็ให้มันมาแก้
เอา
ได้ฮัดอีกเท่านี้
บ่ได้สโลด เอออันตรายขนาดเลยฮะ ไหลหลุดลงแล้วโอ้ย
บ่ถ้าเอาไม้เดียกที่หลังทำทำค้างฉันได้ไม่มีปัญหา
เอาเลยสิ
เอ้ยไป
จัดการการเออโอเคเอ้ยนั่นแหละเออเออเอา
ยังจักถุงมานี่ หนึ่งสองเอาอีกขึ้นอีกโอ้ผู้ดี
ใช่ไหมอ่ะ
อันไหนฮอด
นั่นแหละ
ใช่ไหมเจ้า
กูแห้งบ่ถึงมันแล้วว่าหัน ฮะ กูว่ามึงว่าแต่กูเนาะ มาติ้นมึงเสียง
เอา
ยัดดีเนาะ
จับบ่แห้งอีหลีว่ะ
ปักปั้มบ่ยัด
ตั้งขึ้น
อืม
ปั๊มมันขีดลายสวนปั๊ม ขีดลายสวนขนาดนั้นมือนั้นมันว่ามันไปลงอยู่นองอ้อจนแจ้งโคโลมัน
ถ้าไปอยู่ร้านนี่เขา
ลงลง ลงทาง
เออลงทาง
<laughs> ลงทาง โอ้จุดแจ้งโคโล
มึงมาจะเสียอย่างนี้มันคือมันมองมันกี่ยาวโอ้ยยังไม่ค่อยลงอยู่นองอ้อตั้งแต่
ไอ้บักซ่อมว่ามัน
เอา มันอย่างรุดแล้ว อืม
บ่ฟังแก้วเขาก็ได้แม่
มัดจังไดจังให้มันหลุดบาดนี่
โอ้ยมันต้มดิ
ป้าโดนไปโทษคนดึงในบาดนี่
บักเด่นไปทางไหนแล้วนี่
พุ่นกินข้าวมาแล้ว
มันอันนั้นเตรียมไปเตรียมพร้อมแล้วมันเป็นน้ำธรรมชาตินี่
เอ้า
นี่นะ ไม่ได้เกี่ยวกันนี่กับผม
อืม
เรียกขาวมันมา
เอาไหมคัดบ่
มันต้องมีผู้ดึงปาก
อืม ตัวนี้บ่เป็นตาสโลดบ่นี่ ตัวตัวเทิงเต็ง
เอาไม้ใส่น้ำ
เชื่อนเลย
เขาก็จับขึ้นไปใช่ไหม
ดึงเอาข้อมันออกมามันก่อนนะตัวนี้ฮะ
เอาไม้ใส่น้ำนี่นะ
การมันสลด
อืม
มันเตะใส่ครับไม้ขนาด
เออดึงข้อมันออกมาให้มันมาพิงเชือก
เอาบาดนี่
โอ้บ่ได้บ่ได้
เอาบาดนี่เชือกนี่ไปบาดนี่
จอรถวะ นี่นะ กันไว้
เพราะฉะนั้นแหละเชือกก็ได้
บ่อยู่แล้วคันบ่เสือก มันห่าง
อันละมันยอกลงเก็บนิดท่าน
มาเที่ยวที่สองบาทนี่ คือสิหมดแล้ววันนี้เนาะ บ่มีไผได้อย่าง
ว้ายมันได้ทุกคนละของบ่เก็บเนาะ
เออผู้บ่เก็บก็มี เขาเอาไว้เก็บเทื่อเดียวมันได้หลายๆกินปีใหม่ <laughs> เออ อืม
ไม่มันบ่เบิดก็สอบ
มัดมัดเปิดป่านนี้ผู้ยังอยู่พุ่นอยู่สิบกว่าสอบ เอานี่แล้วก็หมดแล้วบาทนี่ รอบนี้ อืม
ประมาณหมื่นสี่เนาะ
ประมาณนี้แหละ โอ้ยหมื่นกว่าอยู่แล้ว อืม
แปดสอง
อืม แปดถุงยางออกขนาดเนาะ สองห้าหนึ่ง <laughs> บ่ธรรมดาเลย เอา ยัง
นี่ได้จอดท่ามันไม่นอนนี่
ก็สิบ่ได้ท่าบ่
หวยท่านี่น้องบ่ท่าบ่ได้
เอาเที่ยวสุดท้ายแล้วล่ะเที่ยวนี้ เอาเอาสำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ครับสวัสดีครับ